นี่คือเครื่องมือ ageLOC ME คุณจะสังเกตปุ่ม 5 ปุ่มทางด้านขวาบนของเครื่อง ageLOC ME ปุ่มเมนูที่จะนำคุณสู่เมนูต่างๆ ปุ่มด้านซ้ายและด้านขวารวมถึงปุ่มด้านหลังนี้จะเป็นปุ่มเพื่อให้คุณเลือกเมนูในฟังก์ชันต่างๆ ปุ่มเลือกทางด้านล่างทางขวาของจอภาพนี้จะเป็นปุ่มให้คุณกดเพื่อตกลงเมนูที่คุณต้องการ ผลิตภัณฑ์จะถูกจ่ายที่หัวจ่ายด้านล่างในช่องนี้ มาเริ่มต้นการใช้กันค่ะ ใส่ถ่านขนาด AA จำนวน 4 ก้อนที่ใต้ฐานของเครื่องมือ ประเภทถ่านที่ใช้คือถ่านที่มีคุณภาพแบบอัลคาไลน์หรือลิเธียมค่ะ เมื่อใส่ถ่านเรียบร้อย คุณก็พร้อมที่จะตั้งค่าเครื่องมือ รอสักครู่หรือกดปุ่มเมนูเพื่อเลือกภาษา กดปุ่มรูปลูกศรด้านขวาจนกว่าภาษาที่คุณต้องการปรากฏ กดปุ่มเลือกเพื่อยืนยันภาษาที่เลือก ต่อไปเป็นการเซตระบบเวลา เลือกระหว่างระบบ 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมง ตั้งค่าเวลาโดยเริ่มจากชั่วโมง กดปุ่มรูปลูกศรทางด้านขวาเพื่อเลื่อนขึ้น และปุ่มลูกศรทางด้านซ้ายเพื่อเลื่อนลง จนกว่าชั่วโมงที่ถูกปรากฏ จากนั้นกดปุ่มเลือกเพื่อยืนยัน กดปุ่มรูปลูกศรทางด้านขวาเพื่อเลื่อนขึ้น และปุ่มลูกศรทางด้านซ้ายเพื่อเลื่อนลง จนกว่านาทีที่ถูกปรากฏ จากนั้นกดปุ่มเลือกเพื่อยืนยัน ตอนนี้การตั้งค่าเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการบรรจุผลิตภัณฑ์ลงในเครื่องมือ